สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พ่อค้าจะพาไปขายของ ที่ตลาดนัดอ่าวดงตาลอำเภอสัตหีบนะครับ เป็นแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยว ติดทะเลครับผม ลมพัดเย็นๆครับ ยามเย็น มาเที่ยวชมตลาดนัด อ่าวดงตาลได้ครับผมมาหาซื้อของจับจ่ายใช้สอย ของกินมากมายนะครับ ของกินเล่น มีแหนมมีทุกอย่างนะครับ ของกินเล่นมียำซีฟู้ดต่างๆนะครับ บรรยากาศยามเย็น นี่พอถึงก็ได้ที่นะครับแม่อ้อมเรา หมูกะแหนมนะครับของพ่อค้า ครับแม่ค้ากำลังตั้งร้านนะครับผมอากาศยามเย็น มาเดินชิวๆรับลมบรรยากาศยามเย็นได้เลยนะครับ ที่อ่าวดงตาลนะครับอำเภอสัตหีบนะครับผม พ่อค้าแม่ค้ามากมายนะครับวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับผม มาเที่ยวชมเดินเล่นเดินตากอากาศ ยามเย็น สายลมเย็นๆข้างทะเลได้เลยนะครับ พ่อค้าแม่ค้า กำลัง ตั้งร้านนะครับ ร้านเริ่มขายประมาณสี่โมงนะครับสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะครับผม มาเดินชมเที่ยวชมเย็นๆอากาศชิลๆนะครับ นี่ครับของขายมากมายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน gift shop เสื้อผ้าก็มีนะครับ ให้ลูกค้าได้เลือกชม ซื้อเสร็จนั่งชิลๆที่ทะเลนะครับ เชิญทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ